สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับเราเจอกันวันนี้ก็รอบที่สองแล้วนะหลังจากรอบแรกผ่านไปในช่วงสายๆนะครับผมก็ได้บอกทุกคนเอาไว้ตอนนั้นว่าเดี๋ยวจากนี้ไปจะลองนะครับจะทดสอบทดลองดูว่าวันหนึ่งเราจะเจอกันสองคลิปสองครั้งได้หรือเปล่าผมจะไหวไหมยังไม่รับปากนะครับขอ test วันนี้วันแรกดูก่อนช่วงสายๆประมาณสักเก้าโมงสิบโมงนะฮะจะเริ่มต้นคลิปแรกนะฮะแล้วก็คลิปที่สองก็จะมาประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่มบางทีก็อาจจะ late กว่านั้นนะฮะอาจจะเลยไปนั้นหน่อยนึงอันนี้รีบออกตัวกันไว้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่อาจจะถามว่าคุณปุ้ยไม่มีตารางการแข่งขันแล้วสัปดาห์นี้ไม่มีโปรแกรมอะไรเหรอไม่มีฮะ MotoGP ที่โปรตุเกสเว้นไว้นะครับสัปดาห์นี้ยังมาไม่ถึงนะฮะ <laughs> ยังมาไม่ถึงใจเย็นๆก่อนนะครับพักก่อนพักก่อนในรอบนี้ให้ให้นักแข่งเขาได้เตรียมตัวกันไปก่อนเนาะ <coughs> สำหรับวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของทีม Aprilia ครับ ทีมที่เรียกว่าเป็นแบรนด์รถชื่อดังจากอิตาลีคือนอกจาก Ducati ที่เป็นแบรนด์ดังของอิตาลีใน MotoGP แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่า Aprilia ก็คือหนึ่งในแบรนด์รถค่ายรถจากอิตาลีเหมือนกัน แล้วก็ในฤดูกาลนี้นะครับเสร็จสิ้นผ่านไปสองสนามนะ Aprilia แม้ว่าจะยังไม่สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นมาในหัวแถวได้นะครับหมายถึงว่าผลการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบทสรุปออกมา แต่ถ้าไปเทียบกับในผลงานของพวกเขาในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะในปีที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นการยกระยะระดับนะฮะยกระดับ อาร์ เอส จี พี ซึ่งเป็นรถแข่งนะฮะ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด ของทางค่ายเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรที่เรียกว่าน่าสนใจอยู่นะครับนอกนอกจากเรื่องผลการแข่งขันเรื่องของการอัปเกรดอัปเกรดในเรื่องของตัวรถผลงานต่างๆที่ยกระดับขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอะไรภายนอกที่ออกมาที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแข่งขันในสนามนะฮะซึ่ง ใครใครที่อาจจะเป็นแฟน Aprilia ก็คงจะต้องตามติดตามต่อนะฮะหรือใครที่ยังไม่เคยเปิดใจเชียร์ทีมนี้หรือว่ายังไม่รู้จักเนี่ยก็มาทำความรู้จักในคลิปนี้เพราะผมจะจัดแบบเพียวๆเน้นๆเลยนะฮะจะไม่ได้พูดถึงทีมอื่นนะจะจะยกแต่แต่ค่าย Aprilia ค่ายเดียวมาคุยกันนะครับ Aprilia ก็มีนักแข่งสองคนพวกเขาไม่มีทีม satellite นะครับไม่มีทีมรองนะ มีสองคนซึ่งก็คืออเล็กซ์ เอสปากาโร่หมายเลขสี่สิบเอ็ดทำผลงานได้ดีขึ้นจนเรียกว่าทำให้พวกเราเนี่ยจดจำชื่อเขาได้มากขึ้น จากที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เห็นเบอร์สี่สิบเอ็ดเอ๊ะใครนะอเล็กซ์ เอสปากาโร่ใครอาจจะเราอาจจะคุ้นแต่คนน้องเอสปากาโร่คนน้องนะคือสองคนนี้เขาเขาเป็นพี่น้องกันนะครับโพเอสปากาโร่หมายเลขสี่สิบสี่อันนั้นคือคนน้องส่วนอเล็กหมายเลขสี่สิบเอ็ดคือคนพี่อ่าเราจะจำได้แต่คนน้องแต่คราวนี้ฤดูกาลนี้คือไล่ตั้งแต่ตอน test นู่นแหละก่อนที่สนามแรกจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยนักแข่งคนนี้อยู่ในหัวแถวตลอดเลยฮะหมายเลขสี่สิบเอ็ดอีกคนนึงครับลอเรนโซ ซาวาโดริอ่านักแข่งดาวรุ่งจากอิตาลี อันนี้ก็ผลงานยังคงรั้งท้ายอยู่นะครับอาจจะยังไม่ไม่ถูกจดจำนะฮะยังไม่มีใครรู้จักเขามากนักและก็เป็นฤดูกาลแรกของตัวเขาเองด้วยนะครับยังคงจะต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ดังนั้นก็อาจจะพูดถึงอาเล็ก เอสปากาโร่หมายเลขสี่สิบเอ็ดเนี่ยให้เยอะกว่าซาวาโดริหมายเลขสามสิบสองกันหน่อยแล้วกันเนาะคงไม่ว่ากันนะครับ สำหรับผลงานของเอสปากาโร่ที่ผ่านมาก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลนี้ Aprilia ตั้งเป้าไว้นะฮะว่า top สิบคือเป้าหมายของพวกเขา แล้วผลงานสนามแรกก็คือจบอันดับที่เจ็ดก็ถือว่าตามเป้านะฮะอ่า แล้วก็สนามที่สองในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจบอันดับที่สิบ อันนี้ก็อาจจะอันดับร่วงลงมาหน่อยนึงแต่สรุปแล้วก็คือ เจ็ดกับสิบก็ยังคงอยู่ในเป้าหมายของทีมก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะฮะ เราได้เห็นอะไรที่มันมันมันแตกต่างไป จากเดิมๆที่ผ่านมานะฮะ ก็คือแน่นอนว่า Aprilia พวกเขาเป็นทีมที่ยังไม่เคย ขึ้นโพเดียมยังไม่มีผลงานระดับนั้น เขาก็เลยได้รับอานิสงส์พิเศษนะฮะจากทางดอน่าก็คือสามารถที่จะพัฒนาเครื่องยนต์ได้ครับ มันก็เป็นกฎนะฮะถ้าทีมไหนที่อาจจะเคยขึ้นโพเดียมหรือว่าเคยชนะแล้วอันนี้ก็จะจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้ครับ แต่ Aprilia ก็จะได้แต่ได้ได้ร่วมกับ เค ที เอ็ม ทำไมถึงได้ร่วมกับ เค ที เอ็ม เพราะว่า เค ที เอ็ม ก็เหมือน มันจะระยะเวลามันลากยาวมามันก้ำกึ่งกันนะฮะ ทาง เค ที เอ็ม เขาก็เลยไปขอตอนแรกก็เหมือนจะไม่อนุญาตจะไม่อนุโลมนะฮะแต่สุดท้ายทางทางผู้จัดการแข่งขันก็อนุโลมให้ เค ที เอ็ม พ่วงไปด้วยนะครับมีสิทธิ์ได้พัฒนารถแข่งทั้งคันเลยทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ทีมโรงงานอื่นๆไม่มีโอกาสนะฮะเพราะว่า ทีมอื่นเขาประสบความสำเร็จคว้าโพเดียมคว้าชัยชนะกันหมดแล้วนะฮะอ่ะทีนี้ Aprilia ก็เหมือนมันจะได้เปรียบใช่ไหมฮะถ้ามองตามรูปการตรงนี้ ซึ่งก็คงจะเป็นแบบนั้นล่ะ เพราะว่าตั้งแต่การ test สองรอบที่เกิดขึ้นนะครับก็ที่ที่กาตาร์นั่นแหละ อาเล็กซ์ เอสปากาโร่เนี่ยพาตัวเองขึ้นมาหัวแถวตลอดเลยนะฮะ นั่นก็บ่งบอกนะครับว่าถูกยกระดับขึ้นมาแล้วนักแข่งก็ให้ความเห็นไว้เกี่ยวกับ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบเอ็ด ของตัวเองว่า มันเป็นรถที่เสถียรขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในโค้งในอะไรเนี่ยมันนิ่งขึ้นมันไม่ดิ้น มันควบคุม control ได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็แต่แต่แต่สิ่งที่นักแข่งเขาอาจจะรู้สึกว่า เสียดายนะครับที่มันขาดไปก็คือความเร็ว top speed ฮะ top speed เนี่ยมันหายไปก็ถือว่าพอสมควรอยู่ทีเดียวอ่ะดังนั้นออกมาตรงนี้ก็เลยทำให้เขาก็จบอันดับที่เจ็ดแล้วก็อันดับที่สิบเขาก็พอใจนั่นแหละนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองนึกไปถึงสนามที่อาจจะไม่มีโค้งที่มันเออไม่ใช่มันอาจจะไม่มีทางตรงที่ยาวเป็นกิโลแบบนี้นะฮะเหมือนเราแซวกาตาร์เนี่ย บางทีผลงานอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ทุกคนว่าไหมฮะ <laughs> ขนาดว่าเจอในในแบบนี้ก็ยังยังถือว่าติด top สิบได้ เพราะว่าคนที่อาจจะไม่ค่อยได้ผ่านหูผ่านตานะกับทีมเนี้ยเพราะว่าต่อให้เข้ามา คิว สอง ก็ยังเป็นสิ่งที่ยากนะครับดังนั้นมันก็ไม่แปลกใจที่อาจจะไม่ค่อยมีใคร รู้จักนักแข่งคนนี้หรือว่าทีมนี้ แค่ลำพังจะพาตัวเองติด คิว สอง มาในช่วงวันเสาร์เนี่ยก็เรียกว่ายากเต็มทีฮะ แล้วก็วันแข่งจริงวันอาทิตย์ไม่ต้องไปลุ้นเลยนะฮะ แต่พอมาในปีนี้สองสนามผ่านไปก็เข้า คิว สอง มาแบบชิวๆแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากเลยนะฮะแค่วิ่ง เอฟ พี สอง อย่างเดียวเนี่ยทั้งสองสนามสอง race เนี่ยก็ถือว่าอ่านเกมไปถึง <laughs> คิว สอง ได้ง่ายๆสบายๆแล้วนะ นั่นก็คือยกระดับไปนะครับก็คงจะต้องรอลุ้นนะฮะสำหรับใครที่อาจจะเปิดใจเชียร์ทีมนี้นะฮะทีมที่อาจจะเป็น มวยรองบ่อนนะฮะเป็นม้านอกสายตาจะบอกว่าเป็นม้ามืดก็คงไม่ใช่หรอกไม่ใช่ขนาดนั้นนะผมผมยังคิดว่าพวกเขาก็ไม่น่าจะถึงขั้นแบบว่าที่จะต้องแบบว่าเปลี่ยนแปลงการแข่งขันอะไรได้ได้มากมายแต่เขายกระดับจากผลงานของตัวเองแบบก้าวขึ้นมาให้เราได้เห็นได้ชัดเจนตรงนี้น่าจะเป็นคำนิยามที่เหมาะสมกว่าเนาะอ่ะทีนี้นั่นก็คือเป็นผลงานของนักแข่งผลงานของสองสนามที่เกิดขึ้นนะครับแต่ความเคลื่อนไหวอย่างอื่นที่มันน่าสนใจนะก็คือหนึ่งละ Aprilia จะมีการทดสอบรถที่สนามเฮเรสที่สเปนนะครับในสัปดาห์หน้าวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย แต่ไฮไลท์มันมากไปกว่าการทดสอบรถแบบธรรมดาสิฮะก็คือการลง test ครั้งนี้ ก็คือมีอดีตนักแข่งผู้ยิ่งใหญ่ของ Ducati มานะครับอังเดรีย โดวิโซโซนั่นเองนะฮะโอ้โห ก็ถือว่าฮือฮามากๆนะครับตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีข่าวนะฮะว่าโดวิจะมาลง test รถให้กับ Aprilia ซึ่งในเรื่องนี้ก็ทำให้ผมหรือเพื่อนๆหลายๆคนนี่ก็อาจจะแบบว่าคิดต่อคิดตามว่าเฮ้ยมา test แค่นี้จริงๆเหรอมันจะจบแค่นั้นไหมจะมีอะไรให้ตามต่อไหมเพราะว่าโดวิแม้ว่าจะไม่มีที่นั่งใน MotoGP ในปีนี้แล้วก็ตามนะครับแต่ยังเชื่อว่าในบ้านเรายังมี เอฟ ซี ของเขาหลายคนอยู่ยังเฝ้ารออยู่ว่า เขายังน่าจะมีศักยภาพพอที่จะมา ลงถ้าได้ลงแข่งเนี่ยพอที่จะขึ้นมาในหัวแถวหรือว่าทำผลงานได้เซอร์ไพรส์อยู่ยังไม่อยากให้วางมือละเอาง่ายๆดังนั้นโอกาสตรงนี้มันจะใกล้เคียงความเป็นจริงไหมก็แน่นอนนะครับว่า หลายคนก็จะถามถึงแต่พูดถึงในส่วนของ ซี อี โอ ของทีมนะครับแมสซิโม ริโวล่าเนี่ยอันนี้ก็บอกมานะครับว่าจริงๆการ test ครั้งนี้ไม่ใช่ว่า Aprilia เนี่ย test โดวินะฮะ ไม่ใช่ว่าเหมือนโดวิโซโซมา audition มา test มาอะไรไม่ใช่นะฮะแต่กลายเป็น Aprilia ต่างหากที่จะถูกโดวิโซโซเนี่ยเป็นเป็นผู้ทดสอบผู้ test <laughs> เข้าใจพูดนะคือถ่อมตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีการพูดถึงในส่วนของ ความคืบหน้าที่จะไปต่ออย่างไรกันบ้างก็สื่อนอกเขาก็พยายามถามนะครับแต่ก็ยังคง ยังคงไม่ปรีปากพูดอะไรนะยังคงไม่มีอะไรเขาบอกไปประมาณนั้น หรือแม้กระทั่งทางฝั่งโดวิโซโซเองก็ ผู้จัดการส่วนตัวนะครับอ่าซิโมเน่บาติสเตล่านี่ก็ออกมาบอกว่าปีนี้ไม่น่าจะมีอะไรที่จะทำให้โดวิโซโซเนี่ยสามารถที่จะกลับมาในฐานะนักแข่งใน MotoGP ได้หรอกว่าอย่างนั้น อ่าในเมื่อผู้จัดการส่วนตัวบอกแบบนั้นเราก็ต้องเชื่อแบบนี้ไปซะก่อน แต่ความจริงเวลามันก็เดินไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะบอกเราเองนะ <laughs> ว่าจะจริงแบบนั้นไหมใช่ไหมฮะ ทีนี้การการลง test ในครั้งนี้แล้วมันก็มีมันก็มี สิ่งที่เราต้องตามต่อก็คือ Aprilia จะไป test ที่มูเจโร่อีกนะฮะ แต่อันนี้ยังยังไม่ได้ระบุวันเวลา ว่าจะเป็นช่วงไหนอย่างไรดี แต่การ test คราวนี้ทาง big boss ของ Aprilia บอกว่าจะเป็นการ test แบบปกติที่ใช้นักแข่งเนี่ยของของตัวเองเนี่ยลงไป test แต่ ก็แอบหวังลึกๆนะฮะว่า มันจะดีมากเลยถ้าเกิดว่าโดวิโซโซเนี่ยจะไปร่วม test ด้วยอ่า เขาก็พูดแบบแบบเปิดเผยนะฮะว่าจริงๆก็อยากได้โดวิโซโซเนี่ยมาเป็น test rider แบบเต็มๆ ตอนนี้สถานการณ์ของ Aprilia ก็คือยังไม่มี test rider นะฮะมันก็ยังคาราคาซังอยู่ในส่วนของ test rider คนคนเรียกว่าล่าสุดดีกว่านะฮะแบรดลีย์สมิธหมายเลขสามสิบแปดเนี่ย นักแข่งชาวอังกฤษคนนี้ก็อาจจะเหมือนมีประเด็นเคืองๆน้อยๆกันอยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Aprilia เขาก็ไปไปเลือกจิ้มรายชื่ออัลเรนโซ ซาวาโดรีใช่ไหมฮะหมายเลขสามสิบสองเนี่ยมาเป็นนักแข่งตัวจริง ในขณะที่แบรดลีย์สมิธเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นนักแข่งที่ประสบการณ์สูงกว่ามีผลงานที่ดีกว่าซาวาโดริแต่ก็ไม่ได้รับโอกาสนั้น ทำให้แบรดลีย์สมิธก็เหมือนจะแบบว่าอาจจะโบกมือ bye bye ล่ำลา Aprilia เพื่อที่จะไปอีกแนวทางหนึ่งหรือเปล่าตอนนี้เขาก็ไปเปิด Racing School นะครับที่สเปนอ่าเห็นเห็นเห็นมาอย่างนั้นนะครับเปิดโรงเรียนสอน ขับรถหลักสูตร racing หลักสูตรเพื่อที่จะเอาเด็กๆเยาวชนเนี่ยป้อนเข้ามาสู่การแข่งขันซึ่งในสเปนในอิตาลีก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนเป็นสถานฝึกฝนแบบนี้เยอะมาก <laughs> นั่นแหละฮะแบรดลีย์ก็ไป ไปทำตรงนั้นอยู่ในตอนนี้นะฮะหรืออาจจะไปเอาดีทางด้านตรงนั้นผลักดันเด็กๆรุ่นใหม่หรือเปล่านะฮะอาจจะวางมือจาก MotoGP แล้วจริงหรือเปล่าไม่ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทางบอส Aprilia ก็ยังคงพูดถึงแบรดลีย์สมิธอยู่นะว่า ยังไงก็คือเขาก็ยังอยากจะร่วมงานกับสมิธอยู่ ถ้ามันเป็นไปได้นะฮะแต่มันก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่พูดถึงเรื่องนี้ในในส่วนของแบรดลีย์สมิธเขาเนาะอาจยังไม่หายเคืองไม่หายนอยกันหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นโดวิโซโซเนี่ยแม้จะมีความหวังแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่ามีความสุขกับตรงนั้นแล้วนะฮะ โอ้โหแบบนี้แบบ คือจะจีบอะนะดูแล้ว <laughs> คารมนี่คมคายนะฮะแมสซิโมริโวล่าจริงๆก็น่าสงสารแกนั่นแหละเพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแสดงความสนอกสนใจนักแข่งหลายคนครับโดยเฉพาะในนักแข่งโมโตทูเนี่ย นะ หรือแม้กระทั่งแคลคาสโรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ เคยแบบว่าคาสโรเองก็ในตอนนั้นมันยังคงคาราคาซังอยู่ว่าว่าจะเอาอย่างไรคาสโรก็ต้องตัดสินใจครับคือเขาอาจจะลงแข่งอยากจะอยากอยากจะลงแข่งในใจหนึ่งอยู่ แต่ใจหนึ่งก็อยากจะทำอะไรก็แล้วก็ได้ที่ไม่ต้องลงแข่งเต็มฤดูกาลเพราะว่าอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวนะโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ย อันนี้ big boss ของ Aprilia นะครับแมสซิโมริโวล่าก็พูดว่าในช่วงเกมการแข่งขันที่กาตาร์เนี่ยก็คือได้เจอกับคาสโรอยู่พักหนึ่งอยู่ก็คือไปเจอกันในใน pit นะฮะก็มีการแซวกันอยู่เหมือนกันนะฮะมีการเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการตัดสินใจของคาสโรตอนนั้นเรียกว่า มันมันมันพอ Aprilia จะแสดงความสนใจไปเนี่ยปรากฏว่าครัทโลก็ตัดสินใจไปเป็น test rider นะฮะ กับยามาฮ่าไปเรียบร้อยแล้วจนนั้นก็เลยคลาดกันครัทโลก็เห็นผลงานของ Aprilia เนี่ยก็แซวนะฮะแซวมาว่าแหมก็คือ รถดีขึ้นนะอะไรทำนองนั้นนะฮะรถแบบว่าพัฒนาขึ้นแบบแบบ ชัดเจนเลยทีเดียวนะอ่ะแต่มันก็คงไม่เกิดอะไรกันขึ้นแล้วล่ะแต่กับโดวิโซโซ่นี่แหละฮะทุกคนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นเป็นอะไรที่เราต้องหวังได้ต่อหรือเปล่าคงจะต้องไปไปรอ คือสื่อนอกเนี่ยก็พยายามที่จะเจาะเต็มที่นะครับ ว่ามันมันจะมีบทลงเอยอย่างไรแต่มันก็ยังอุบๆกันอยู่ ก็คือโดวิโซโซเขาก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรมากมายหรอกก็คือพูดทีเดียวจบ แต่ในส่วนของผู้จัดการ ในส่วนของ ซี อี โอ ของ Aprilia เนี่ยแหละอันนี้อาจจะให้ข้อมูลไว้เยอะไว้หลากหลายอยู่ว่าเขาก็แสดงความเจตจำนงเต็มที่นะครับว่า ถ้าเป็นไปได้นะมันมันยอมรับว่าเป็นโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับกับโดวิโซโซทีนี้เมื่อถูกถามถึงว่า Aprilia ในปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายนะครับที่ร่วมงานกับ Gresini Racing เนี่ย ซึ่งก่อนที่ทางเจ้าของทีมนะครับผู้ที่ก่อตั้งทีมมาแกก็เสียชีวิตลงไปด้วยโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะฟาวสโต เกรซินีเนี่ย ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาก็ประกาศออกมาว่าในปีนี้จะร่วมงานกับ Aprilia เป็นปีสุดท้ายแล้วปีหน้าก็จะกลับมาใน MotoGP อาจจะทำทีมเองหรืออาจจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะไปจับมือกับทีมไหนค่ายไหนนะฮะแต่แต่ไม่ได้ไปกับกับ Aprilia แล้ว แต่พอเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับเมื่อถูกถามว่าได้คุยกับทางเกรซินี่บ้างไหมนะครับแมสซิโมริเวล่าก็บอกว่าก็คุยอยู่แต่ไม่ได้คุยแบบเป็นการเป็นงานสักเท่าไหร่เพราะว่าก็เข้าใจว่าว่าครอบครัวเนี่ยก็ยังยังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะความยุ่งยากอยู่นะฮะหลังจากที่สูญเสียหัวเรือใหญ่ไปเนี่ยก็เลยไม่อยากจะไปสร้างความกดดันในตรงนั้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็พูดนะฮะว่าจริงๆก็รู้นะว่าเกรซินี่ตอนนี้กำลังคุยกับ Ducati อยู่แล้วก็ซูซูกิ อ่า แต่แต่ผมจะไม่ต่อความยาวสาวความยืดในประเด็นนี้นะฮะ <laughs> สรุปเป็นว่าเกรซินี่ตอนนี้เขาไปคุยกับซูซูกิแล้ว เขาไปคุยกับ Ducati แล้วโอ้โหอะไร Ducati จะเอาสามทีมสี่ทีมห้าทีมเลยเหรอ <laughs> แล้วซูซูกิเองก็มีความพยายามที่จะผลักดันให้มีทีมรองอยู่ นะครับอ่ะก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ในส่วนของของเกรซินี่นะครับแต่ทาง Aprilia ก็ยังยืนยันนะว่า choice อันดับหนึ่งก็คือเกรซินี่นั่นแหละ นะแต่แต่จะจะไม่พยายามกดดันให้มากมายเท่าไหร่แต่แต่ก็ยอมรับอยู่ว่ายังยังอยากจะจับมือกับกับเกรซินี่ต่อไปอยู่สรุปก็คือยังไม่ออกหัวออกก้อยนะครับว่าจะไปทิศทางไหนอย่างไรบ้างทีนี้เมื่อถูกถามถึงว่าแล้วได้คุยกับ วี อาร์ สี่สิบหก บ้างไหมก็คือในสังกัดของรอสซี่เนี่ย อันนี้เขาก็บอกว่าได้คุยอยู่นะอ้าวเห็นไหมฮะได้คุยแล้วแต่เป็นการคุยแบบไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่นะฮะยังจับต้องอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้หรอกนะฮะผลการเจรจาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่ะก็ใจเย็นก่อนนะมันเหลือ ผ่านไปแค่สองสนามนะเหลือตั้งสิบแปดสนามนะในในใน MotoGP ฤดูกาลนี้เนี่ย ผมคิดว่าประเด็นที่ Aprilia จะไปไหนนะฮะหรือแต่ละทีมจะมีทีมไหนเข้ามาจับมือกับ Aprilia ต่อหรืออย่างไรเนี่ยผมเข้าใจว่าก็น่าจะนู่นเลยนะครับประมาณสักสิงหากันยาเป็นอย่างน้อย ตรงนั้นก็น่าจะมีความชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคน อ่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของ Aprilia นะครับกับข่าวที่เรียกว่าน่าสนอกสนใจนะฮะกับความวุ่นวายที่ยังคงคงมีในทีมอยู่นะแต่อย่างน้อยก็คือมันก็ทำให้พวกเขา พอจะยิ้มได้บ้างก็คือผลงานของนักแข่งหมายเลขสี่สิบเอ็ดนั่นแหละ ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าแม้ top speed จะหายไปเยอะพอสมควรเนี่ยก็คือสังเกตดูว่า อาเล็กซ์ เอสปากาโร่จะโดนแม้กระทั่งยามาฮ่าแม้กระทั่งซูซูกิเนี่ยแบบว่า ไม่ได้มีความได้เปรียบเลยนะฮะในฐานะที่เป็นสูบวีเนี่ยเวลาดวลกันทางตรงเนี่ย <laughs> พอๆกับสูบเรียงเลยทีเดียวหรือบางทีเนี่ย top speed น้อยกว่าซูซูกิน้อยกว่ายามาฮ่าอีกฮะนะ แต่ทำไมเขาถึงติดอันดับเจ็ดได้ติดอันดับที่สิบได้ก็แสดงว่าเขาก็คล่องตัวพอสมควรในโค้ง อ่าซึ่งประเด็นนี้มันก็น่าสนใจนะฮะว่าถ้าออกทัวร์ยุโรปสักหน่อยนึงสัก สามสี่ สนามหน้าที่ มันน่าจะเข้าทางมากกว่านี้เนี่ยไม่แน่นะครับว่าเราอาจจะเห็นเอสปากาโลหมายเลขสี่สิบเอ็ดเนี่ยลุ้นตำแหน่งโพเดียมก็ได้ นะทุกคนอยากเห็นไหมฮะอ้าวแสดงตัวกันหน่อยครับใครที่ อยากจะเชียร์ทีมนี้ไม่ใช่ทีมน้องใหม่หรอกนะฮะแต่เป็นทีมที่อาจจะเรียกว่ามีความเสียเปรียบอยู่เราคงจะยก Aprilia ไปเทียบกับทีมไหนๆไม่ได้หรอกฮะเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมโรงงานจะบอกว่าโรงงานก็ไม่เชิงนะฮะ เรียกว่ามีงบประมาณทำทีมที่น้อยนะครับอ่ะ ตัวแข่งอะไรต่างๆชื่อเสียงเรียงนามของนักแข่งประสบการณ์ test rider นะครับเทคโนโลยีวิศวกรอะไรก็แล้วแต่องค์ความรู้เนี่ย ยังคงเรียกว่าตามทีมอื่นๆเนี่ยระดับมันยังไกลห่างกันอยู่พอสมควรนะอ่ะแต่ก็พอให้ได้หวังได้ลุ้นกันให้อันดับมันดีขึ้นกว่าในปีที่ผ่านมาก็เท่านั้นเองนะครับทุกคนอ่ะท้ายคลิปนะครับรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆมากฮะเปิดไป Facebook ตรงไหนก็แล้วแต่มีแต่โควิด สิบเก้า ทั้งนั้นเลยนะ อย่างชลบุรีที่ผมอยู่เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ศรีราชาก็เกือบยี่สิบคนนะครับที่ตรวจเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโผล่มาอีกกี่เคสหรือไม่ว่าจะเป็นสระแก้วเป็นเชียงใหม่เป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆหลายคนส่งข่าวมาเนี่ยแล้วกำลังจะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์แล้วฮะวันนี้วันที่เจ็ดแล้วเนี่ยเหลืออีกเวลาอีก สามสี่ วันเท่านั้นเอง จะเดินทางไปไหนอย่างไรนะครับอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล สี่ห้า จังหวัดรอบๆกรุงเทพเนี่ยระวังกันด้วยนะครับทุกคนนะก็คือถือว่า save ตัวเองให้ได้มากที่สุดผมว่าถ้า อย่าคิดว่าเรากลัวตายมันเป็นอะไรที่น่าอายนะครับอย่าอย่าเรียกว่าใช้คำว่ากลัวตายเลยเรียกว่าช่วยกัน save ดีกว่านะฮะเรา save คนนั้น save คนนี้ save มันก็กลายเป็น เกราะกลายเป็นกำแพงที่แข็งแรงได้ทำให้ประเทศของเราเนี่ยก็ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะฮะก็ให้มีกำลังใจในการทำงานในการต่อสู้กันต่อไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนรักษาสุขภาพด้วยครับ